สวัสดีครับ พบกับสัมมปิพาไป Channel อีกเช่นเคยครับ วันนี้จะพาเที่ยวงานวัดครับ อยู่ที่วัดเนินกระบกครับ ไปชม บรรยากาศกันเลยครับว่าจะ สวยงามแค่ไหนคนเยอะแค่ไหนครับ นี่บรรยากาศภายในวัดครับ ข้างบนก็จะมีลานนั่ง พักผ่อนครับ ชมปลาตัวใหญ่ๆเลย ครับไปชมบรรยากาศกันเลยครับ ที่ถ่ายรูปสวยๆ มาเดิน บรรยากาศข้างบนก่อนครับ ครับข้างบนก็มีน้ำตก สวยๆครับ ปลาตัวใหญ่ๆ เป็นมุมถ่ายรูปครับ บรรยากาศ เป็นยังไงบ้างไปดูครับ ชมวิวกลางคืนเป็น อย่างไรสวยงามแค่ไหนครับ โอ้ประดับประดาไฟสวยงามไหม ไป น่ามาเดินเที่ยวครับพักผ่อนหลังเลิกงานนะ หาอะไรกิน ไปที่เนี่ยต่อครับ ที่ถ่ายรูปสวยๆฮะ วิว ครับงาน ออกพรรษาและงานทอดกฐินวัดเนินกระบอกครับ ยี่สิบเก้าถึงสี่ พฤศจิกายนสองห้าหกหกครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่มาถึงที่งานนะครับก็จะมี ร้านขายของครับ ก็เยอะพอสมควรอยู่ครับ น่ามาเดินเที่ยวชมอยู่ครับ เป็นงานวัดตอนนี้ก็มีน้องหมู หมูน่ารักครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านขายพวกเสื้อผ้าครับ พาชมบรรยากาศ รอบๆงานฮะ จะมีขนม โค้งเหน่งครับ อันนี้ก็จะเป็นรถไฟ สวนสนุกของเด็กน้อยครับ เด็กๆคงจะชอบครับ มามาเที่ยวชมก็ได้ครับที่วัดเนินกระบกครับใครที่อยู่ละแวกนี้ใกล้ๆฮะ งานมี จนถึงวันที่สี่ครับสี่พฤศจิกายนฮะ ก็เป็น กระต่ายน้อย ครับ ร้านขายของ พอได้ มีร้านขนมจีนครับ มาทานกันได้ครับผมงานวัดเนินกระบกครับ บ้าง ขนมเบื้องถุงเท่าไหร่ครับ เอาถุงหนึ่งครับ เอาไส้หวานครับ เอาสองถุงก็ได้ครับไหมครับ ขายดีไหมครับ <laughs> งานมีถึงวันที่ไหนวันไหนครับเนี่ย งานมีถึงวันไหนครับ วันเสาร์อ๋อ ครับเราได้ขนมเบื้องครับ ครับขอบคุณครับ ไปชมต่อเลยครับ ว่าจะได้อะไรไปกินอีกบ้าง
ว่ายังไงจะให้เก็บหรือหรือจะให้ป้าอยู่เดี๋ยวจะได้โทรบอก
ทางนี้ก็เป็นลูกชิ้นฮะ มีน้ำ ครับของกินก็มีเยอะอยู่ครับ มาเดินได้ครับหลังจากเลิกงานว่างๆวัดเนินกระบกครับมีถึงวันที่สี่ฮะ ก็มีร้าน ตักปลามาสนุกด้วยครับ ใครชอบ ฝีมือฮะในการตักปลา มาตักได้ครับ ปลาสวยงามดีนะครับ คนว่าจะ มีอะไรบ้างครับ มีร้านขายของเลย ร้านอาหาร ขนม มีร้านลูกชิ้นก็เยอะอยู่ครับ ซอยอีกซอยหนึ่งกันครับ ก่อนลงไปเวทีครับก็ของกินเยอะอยู่นะครับ ไข่หมึกทอดก็มี คนก็เยอะอยู่ครับตอนนี้ปลาหมึกย่างครับ ซูชิก็มีครับ บรรยากาศคนเริ่มทยอยมาอยู่ครับ หลังเลิกงาน ก็มีของกินตลอดสายทางเดินครับ มาเดินเที่ยวเดินหาของกินได้ครับ หลังเลิกงาน วัดเนินกระบก มีถึงวันที่สี่ครับผม ก็มีร้านแมงทอด ก็ขนมพงเองลูกชิ้นทอดนะ ก็มีหลายงานนะ แวะมาเที่ยวชมได้ครับวันไหนว่างๆ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในครับว่ามีอะไรไหม
ความคิดก็หยุดลงปั๊บอนุหนับหนับพอจับที ใจตื่นมาเสียดี แม่ เสียดายจัง เฮ้ย เสียดายจัง
ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกปลาโป่งครับ ครับ เป็นงานไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่ครับ เป็นงาน วัด ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ จะได้ลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวย มีความสุขตลอดกาล ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับสัมมปิพาไป Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ